สวัสดีค่ะใน KDG ลีน่านะคะเมโลดี้ความมันความผ่านและความสนุกนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Housamo นะคะ แต่ว่า คือหลังจากไปดูตู้ใหม่มาเนี่ยรู้สึกว่าแบบ ไม่มีตัวไหนถูกใจเลย ยกเว้นตัวหนึ่งก็คือทาจิคาราโอแต่ว่าเคียร์แกอยู่ไกลเกินเอื้อมเงินไปเราเลยไม่กล้าสุ่มนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับตู้นี้เนี่ย มันมี skill อะไรกันบ้าง และแต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรกันบ้าง แล้วเราจะมาจัด tier กันว่าแบบเฮ้ยมันน่าใช้หรือเปล่า เราจะให้คะแนนตั้งแต่ 0 ถึง 5 ก็คือจะมีคะแนนครึ่งหนึ่งด้วยนะ อย่างเช่นแบบ 0.5 1.5 ประมาณนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ โอเค เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ตัวหลักที่สุดในของน่าจะเป็นตู้นี้เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่ตู้นี้ด้วย เพราะว่ามันให้ฟรีอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ตัวไอ้นี่อ่ะ มันไม่ใช่ตัวแบบตัวปกติทั่วไปอ่ะ ที่แบบอยู่ในตู้ไอ้นี่นี่คือแบบแจกฟรีโอเค ซึ่งตัวนั้นนะคะนั่นก็คือ Oguchi Magami ก็คือน้องหมาของฟูเต้นั่นเองฟูเต้ได้เข้า โฮซาโมแล้วเรียบร้อย
คิดอีกทีเราใช้เสียงผู้ชายดีกว่า รู้สึกว่าแบบเริ่มเสียงเริ่มหายแล้วไม่ได้กินน้ำนะฮะโอเค ซึ่ง Oguchi Magami นะฮะเป็นตัว skill ขโมย buff ของฝั่งตรงข้ามทุกครั้งที่เขาโดนโจมตี
Excuse me?
ฉันอ่านไม่ผิดใช่ไหมขโมย buff เหรอ อันนี้เนี่ยคือจะบอกว่าผมอ่านของต่างประเทศอยู่ด้วยนะ ก็คือเขาบอกว่า Oguchi Magami เนี่ยเป็นตัวที่แบบเป็นตัวที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันเป็นตัวขโมย buff ฝั่งตรงข้ามทุกครั้งที่เขาโดนโจมตี ซึ่งมันจะขโมย buff ก่อนด้วยก่อนที่เขาเนี่ยจะโดนโจมตีนะฮะ เอาง่ายๆก็คือถ้าเขากำลังจะโดนโจมตีเมื่อไหร่ปุ๊บ buff ของฝั่งตรงข้ามจะมาเป็นของเขาทันที และที่สำคัญคือเขาสามารถขโมยมาได้ทุก buff เลย เยี่ยม เยี่ยมมากนะฮะเยี่ยมมาก ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดูดีนะเขาบอกมานะฮะเนาะซึ่งเราจะใช้ทั้ง2เว็บเลยนะฮะก็คือเว็บที่เขาอธิบายมากับอีกเว็บหนึ่งก็คือเป็นเว็บของโฮซาโมภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังนะคะแล้วก็มาทำการบอกเลยว่าดีหรือเปล่าโอเคเรามาดูกันดีกว่านะฮะซึ่งหลังจากที่ผมอ่านมานะฮะเขาบอกว่า Oguchi Magami เนี่ยนอกจากจะขโมย buff เสร็จปุ๊บเขาเนี่ยยังมีความสามารถที่โจมตีค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากที่พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเขามีความสามารถในการ support ตัวเองเป็นสายแทงได้ อย่างเช่นแบบ Tenacity ซึ่งจะลด damage ลง Guts ก็ทำให้เลือดตัวเองเนี่ยเหลือ1แล้วก็จะ ไม่มีวันตายในตอนช่วงที่แบบมี Guts อยู่ แล้วก็ Adamantine จะทำการเพิ่มเกราะอีกระดับหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือเขามี buff เพิ่ม damage ให้กับตัวเองด้วยก็คือ Attack Up กับอีก buff หนึ่งซึ่งจะมาเฉพาะ4ดาวของเขาเท่านั้นก็คือ Brawl แต่ผมจำเอฟเฟกของ Brawl ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปอ่านอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้ถึงกับว่าเป็นตัวไร้ประโยชน์ซะทีเดียวนะฮะโอเค แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปจัดทีมได้หลายแบบ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเอาไปจัดทีมได้หลายแบบก็จริง แต่ไม่สมควรจะเอาไปในแบบทุกอย่างขนาดนั้น เพราะว่า
Why?
ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นตัวขโมย buff เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ของเขาหลักๆ เป็นการขโมย buff ฝั่งตรงข้าม ไม่ได้เอา buff ของฝั่งตัวเองอะมาเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เอาเขาไปให้คิดสภาพของทีมฝั่งตรงข้ามให้ดีๆ ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นตัวที่ buff เยอะขนาดนั้นไหมหรือ buff เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์เยอะไหมให้คิดดูอีกทีหนึ่งก่อนที่จะจัดทีมเขาลงไปโอเค
Okay.
เขาเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มาก แล้วก็แนะนำว่าให้ใส่เขาในทุกกรณีอ่ะอันนี้ผมยอมรับนะ เพราะหลังจากที่ผมอ่านที่เขาบอกมา คือถ้าเขาเป็นตัวขโมย buff ได้จริงอ่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างโกงมากเลยนะ โอเคนะฮะ หลังจากที่ผมอ่านดู skill ของ Oguchi Magami นะฮะ อันนี้คืออีกเว็บหนึ่งแล้วนะ ขั้นแรกนะฮะ คือตอนที่ได้เขามาตอนแรก ๆ เลยก็คือเขาเป็นตัวสี่ดาวนะฮะ แล้วก็พอได้เขามาเสร็จปุ๊บ skill 3 อันแรกเลยที่เขาได้มานะฮะ ก็คือ duplicate buff หรือก็คือ copy buff ฝั่งตรงข้ามมาแหละ แล้วก็ remove buff ศัตรูที่โจมตีมาด้วย โอ้ ลบ buff ด้วยว่ะเนาะ
อือฮึ
มีผลตอนที่ก่อนจะโดนโจมตีนะฮะ แล้วก็หลังจากโดนโจมตีเสร็จปุ๊บ เขาจะได้รับ buff Tenacity มีโอกาส 25-50%นะฮะ ในตอนช่วงเลเวลแรกนะ ก็ถือว่า อุ้ย ก็จริงๆ Tenacity ในตอนช่วงแรกมันก็ดูโกงแล้วนะ เพราะว่ามันเพิ่มเกราะป้องกันแบบลดความเสียหายได้ตั้งแต่ 0.9 เหลือ 0.45 เลยก็ว่าได้นะ ถึงจะมีผลแค่ turn เดียวก็เถอะ ฮะ แล้วก็พอปลดล็อกขั้น 2 เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาโจมตีจะมีอยู่ 2 skill นะฮะ ก็คือหลังจากที่โจมตีเสร็จปุ๊บ เขาจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 100 ถึง 200 ก็คือ heal แหละ heal 100 ถึง 200 นะฮะ มีโอกาสติด 40 ถึง 80%แล้วก็หลังจากที่โดนโจมตีจะมีอีก skill หนึ่งก็คือหลังจากที่โดนโจมตีจะบวกค่า ulti 8 ถึง 16 มีโอกาสติด 35-70%นะฮะ ก็คือถ้าโดนบ่อยๆ ก็ ulti ก็มาเร็วเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ขั้น 3 นะฮะ ก็คือหลังจากปลดล็อกขั้น 3 ไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมีอีก 2 skill แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมจะบอกแค่ตัวที่เป็นแบบ 4 ดาวนะ ผมขอไม่บอก 3 ดาวแล้วกัน เพราะคงไม่มีคนจัด 3 ดาวเข้าไปในทีมเขานะฮะ โอเคเนาะ หลังจากปลดล็อกขั้น 3 เสร็จปุ๊บเขาจะมีอีก 2 skill ก็คือหลังจาก phase นั้นนะเริ่มต้นนะฮะเขาจะใส่ Gut ให้กับตัวเองโอกาส 50ถึง100%นะฮะ ซึ่ง Gut จะอยู่ได้นาน 5 turn นะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่เนาะ ก็คือ 5 turn ในระหว่างที่แบบอยู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาไม่ตายเขาก็จะไม่ตายเลยนะฮะแต่พอครบ 5 turn เสร็จปุ๊บ buff นี้ก็จะหายไป หรือว่าถ้าเขาเนี่ยเกิดการทำงานเสร็จปุ๊บใน turn นั้นก็หายไปเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็หลังจากที่เขาปรากฏตัวนะฮะ when appearing หรือก็คือการเริ่ม turn แต่ละ turn เนี่ย ถ้าเขาอยู่ในสนามปุ๊บ เขาจะได้รับ Adamantine นาน 4 turn นะฮะ Adamantine ก็จะ buff จะคล้ายๆ Tenacity แต่ Tenacity คือจะมีผลแค่ turn เดียว นะฮะ Adamantine จะมีผลทั้งหมด 4 turn ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าถ้านับจากความที่เขาเป็นแทงอยู่แล้วอะค่อนข้างจะแทงหนาเอาเรื่องอยู่นะเนาะยิ่งถ้านับรวมไอ้สอง skill นี้ดิ แม่งพอๆกับเยซูรุริตอนช่วงนั้นเลยนี่หว่า <laughs> คือแม่งหนามากเลยนะ คืออ่าน skill มานี่คือเฮียแกหนามากเลยนะเว้ย แล้วก็ปลดล็อกขั้นสุดท้ายนะฮะ ปลดล็อกมาอีก 2 skill นะฮะ ก็คือหลังจากโดนโจมตีก็จะแต่จะมีผลตาม turn นะฮะ ก็คือ1 turn สับ turn 1 turn 3 turn 5แล้วก็ไล่ทีละ 2 2 2 ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือหลังจากที่โดน turn พวกนั้นเขาจะได้รับ Attack Up นะฮะ แต่ถ้าในกรณีที่โดนใน turn ที่ 2 4 6 นะฮะ ก็คือเลขคู่ ช่วงแรกจะเป็นเลขคี่นะฮะ ก็คือ 1 3 5 7 9 ประมาณนี้ ใน turn พวกนั้นเนี่ยเขาจะได้รับ Attack Up แต่ในกรณีที่อยู่ใน turn เลขคู่ก็คือ 2 4 6 8 ประมาณนี้ เขาจะได้รับ Brawl แทนนะฮะ Attack Up นะฮะ คือจะเพิ่มพลังโจมตีตั้งแต่1คูณ 1.1 ถึง 2.2 เป็นระยะเวลา 4 turn ส่วน Brawl นะฮะ Brawl จะใกล้เคียงกันครับผม แต่ Brawl จะค่อนข้างเพิ่มเยอะกว่าในระดับหนึ่งก็คือจะเพิ่ม 1.15 ถึง 2.3 เป็นระยะเวลา 4 turn เช่นกัน ก็คือถ้าได้รับ 2 buff นี้มาใน 2 turn นี้เนี่ยคือเฮียแก จัดการได้หมดละ <laughs> คือเป็นตัวที่แบบจัดการได้หมดแล้วล่ะ โอเคเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ คือจะมี status resistance ด้วยนะฮะ ก็คือเขาจะทำการป้องกันสถานะเบรกครับผม หรือก็คือสถานะการขยับเขยื้อนไม่ได้ และโดนลดพลังป้องกันลงด้วย ก็คือเขาจะต้านสถานะนี้ไปเลยนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าดีเอาเรื่องอยู่นะ ส่วน ulti ของเขานะฮะก็คือ โจมตี 2 ช่องแนวหอกนะฮะ ก็คือโจมตี 2 ช่องแนวหน้า แล้วก็ขโมย buff ของฝั่งตรงข้ามมา แล้วก็รีมูฟ buff ของตัวที่โจมตีออกนะฮะ แล้วก็ทำการ heal เลือด 600 ถึง 1,200 นะฮะ โอเคเนาะ นี่คือตัวที่ 1 โอกุจินะฮะโหเริ่มไปแม่งก็ประมาณ 7 นาทีแล้ว ตัวต่อมานะฮะ เรามาอยู่กันที่ตัวที่ 2 นะฮะ ซึ่งเราไม่ชอบนะฮะ <laughs> Jugo นะฮะ เป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะว่ามีน้องอยู่ ซึ่งนะฮะเขาให้นิยามว่าเป็นตัว debuff ตัวเองนะฮะ แล้วก็เลือกได้ระหว่างการ debuff ฝั่งตรงข้าม หรือจะเป็นการทำ damage ที่ค่อนข้างรุนแรง ฉันอ่านไม่ผิดใช่ไหม buff ตัว debuff ตัวเองเหรอ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็น buff ตัวเองนะ <laughs> พออ่านไปอ่านมา debuff เหรอ
อือฮึ
โอเคข้อนิยามเขาบอกว่า Jugo นะฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียว น่าสนใจเหรอ ตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียว เขาสามารถ buff debuff ใส่กับตัวเองได้เนี่ย ภายใน turn ที่ 1 ถึง turn ที่ 3 ได้ นะฮะในแต่ละรอบ ซึ่งในระหว่างที่ทำการ debuff นี้อยู่เนี่ยจะมี debuff countdown ด้วย โอ้ debuff countdown อ่ะเนาะนอกจากจะได้ debuff countdown เสร็จปุ๊บ เขาจะได้รับโอกาสในการติดสถานะต่างๆ เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็คือจะมีโอกาส 88%ในการใส่ crit บวกบวก crit บวกบวกก็จะบอกเลยว่า crit บวกบวกก็ค่อนข้างโกงแล้วนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นขั้น 2 ของ crit นะฮะ แล้วก็ 100%นะฮะเวลาโดนโจมตีนั่นเอง ก็คือจะทำให้โอกาสติดกัดหรือก็คือไม่ตายนะฮะ โอเค ก็ถือว่ามันก็ดูฟังดูดีนะ แต่เราก็ไม่เอาอยู่ดี <laughs> เขามีการเขียนไว้ด้วยนะว่าแน่นอนนะฮะว่ามันเป็นความฝันของทุกคนที่จะใส่ debuff ให้กับศัตรูภายในเวลารวดเร็ว ทีนี้นะคะเรามาถึงที่ skill กันบ้างดีกว่า หลังจากที่ผมอ่านมารู้สึกว่า มันฟังดูดีนะ แต่พออ่านไปอ่านมารู้สึกว่าแบบ อะไรเอ่ยมันดูไม่ใช่ <laughs> คือบางท่าที่แบบมันเป็น debuff จริงๆ มันรู้สึกว่าแบบ debuff มันดูแย่ <laughs> คือ debuff มันดูแย่มากแต่ละอันนะฮะ แต่ว่าก็ยังดีนะฮะที่มีเขาดาวมาช่วย คือเหมือนเป็นตัวเฉพาะค่อนข้างเฉพาะอยู่นะอ๋อลืมให้คะแนนโอกุจิใช่ไหมลืมชิบหายเนาะลืมย้อนกลับไปที่โอกุจิก่อนทุกคน reverse กลับไปก่อน <laughs> reverse กลับไปก่อน Oguchi Magami นะฮะหลังจากที่ผมอ่าน skill มาในตอนช่วงแรกผมขอให้คะแนนอยู่ที่ 4.5 ละกัน เพราะผมรู้สึกว่าแบบเฮียแกดูเก่งดีนะ คือ skill แต่ละอย่างคือแบบเฮียแกเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะ ใช้ได้หลายกรณีเลยนะ แต่ข้อเสียของเฮียแกก็ขโมย buff ฝั่งตรงข้าม ก็คือถ้ากูไม่มี buff ก็ทำอะไรไม่ได้นะ หาส่วนใหญ่คือผมคิดว่าน่าจะเป็นแทงที่ไว้ใช้สำหรับขโมย buff ฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะ คือถ้าเอาไปลงในด่านที่แบบ ขโมย buff มาได้ ก็แนะนำว่าเฮียแกก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็นด่านที่ไม่มี buff ผมก็เลยตัดคะแนนไอ้ส่วนครึ่งหนึ่งของส่วนนั้นออกไปนั่นแหละนะแต่ถามว่าดูมีประโยชน์ไหมดูมีประโยชน์ดีนะ ให้ 4.5 เต็ม 5 นะฮะ โอเค กลับมาที่ Jugo นะฮะ Jugo ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ มันก็ดูดีนะ แต่ ไม่เข้าใจว่าคือแบบมันเป็นตัวที่แบบแจก debuff ใช่ไหม มันเป็นตัวแจก debuff แต่ทำไมผมรู้สึกว่าแบบพอมันแจก debuff เสร็จปุ๊บทำไมมันต้องทำให้ตัวเองโดน debuff แล้วโจมตีแรงขึ้น คือถามว่าพอเข้าใจไหมว่าแบบมันเป็นตัวกระจาย debuff ก็ได้ หรือเป็นตัวทำ damage ก็ได้ แต่พออ่านไปอ่านมารู้สึกว่าแบบ ฉันเอามันตัวเป็นตัวทำ debuff ดีกว่าไหม คืออ่านไปอ่านมารู้สึกว่าแบบเอามันไปตัวเป็นทำตัวแจก debuff ยังรู้สึกว่ามันดูคุ้มกว่านะ ขั้นแรกก็นะฮะจะได้ความสามารถเมื่อ มีตัวเนี้ยมีตัว Jugo นะฮะปรากฏตัวเข้าไปในทีมก็จะมี Curse Strengthening ใส่ตัวเองนะฮะก็คือจะทำให้เวลาติดสถานะ Curse จะทำ damage แรงขึ้นนะฮะคูณ 6 เหมือนเป็นเรื่องดีนะ เหมือนเป็นเรื่องดี แต่พออ่านไปอ่านมา ถ้ากูไม่มี Curse ล่ะ <laughs> ถ้ากูไม่มี Curse กูก็ตีไม่เข้าเลยใช่ไหม ฮะแล้วก็เมื่อเริ่ม turn นะฮะจะมีผลแค่ turn แรกเท่านั้นก็คือจะติดสถานะ Curse ฮะซึ่งสถานะ Curse นะฮะจะลด damage ลง 0.8 0.4 มีเป็นระยะเวลา 5 turn ซึ่ง ถามว่ามันดูดีมีประโยชน์ไหมมันก็ดูดีมีประโยชน์นะ แต่ มันเป็นตัวกระจาย debuff มันจะมี debuff เพื่อเพิ่ม damage ของมันเองไปทำไมนะฮะแล้วก็จะมีอีก skill หนึ่งก็คือหลังจากที่เคลื่อนที่เขาจะกระจาย debuff ใส่ศัตรูนะฮะเป็นลักษณะของ รูปเพชร แล้วก็นะฮะจะมีถ้าปลดล็อกขั้น 2 ปลดล็อกขั้น 2 จะมี skill โผล่เข้ามาอีก 3 skill ก็คือ เมื่อเขาปรากฏตัวเขาจะได้ Stigma Strengthening เพิ่มป้องกันของเขาเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็น 0.2 เท่านะฮะ ก็คือตามปกติ Stigma มันจะลดเกราะนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือจะเพิ่มเข้ามาแทนนั่นเอง เมื่อเริ่ม turn อันนี้จะมีผลเฉพาะ turn ที่2นะฮะก็คือจะทำให้ตัวเขาเนี่ยติด stigma นะฮะ stigma จะทำการลดพลังป้องกันแล้วก็ลดเลือดตลอดเวลานะฮะเป็นระยะเวลา3 turn ซึ่งลดเกราะก็ค่อนข้างแรงอยู่นะลดเกราะ 1.15 ถึง 2.3 นะก็ถือว่า เดี๋ยวทำไมมันดูลดเยอะกว่าตอนที่มันควรจะเป็นเลยเนี่ย จะมีอีก skill หนึ่งนะฮะก็คือหลังจากที่เคลื่อนที่อยู่เนี่ยเขาจะลบ debuff อ๋อเออใช่ไอตอนขั้นแรกมันแค่กระจาย debuff แต่มันไม่ได้ลบ debuff ของตัวเองออกนี่หว่าโอเคขั้น 2 ก็คือจะได้ลบ debuff ออกแล้วนะฮะโอเค ต่อไปขั้น 3 นะฮะน่าจะมีหลายคนรอขั้น 3 อยู่นะก็คือขั้น 3 นะฮะจะมีอยู่2 skill ที่เข้ามาก็คือถ้าเขาปรากฏตัวเขาจะมี countdown strengthening ใส่ตัวเองเลยนั่นเองนะฮะถ้าตัวละครตัวนี้ติดสถานะเขาดาวอยู่เขาจะทำการเพิ่มโอกาสการติดเป็นโอกาส 80% อันนี้ดูดีมีประโยชน์ที่สุดนะ เพราะว่าเขาดาวอ่ะมันไม่เคยมี countdown strengthening นะฮะ countdown strengthening ไม่เคยมีมาก่อนในเกมนะฮะโอเค ซึ่งหลังจากเริ่ม turn นะฮะเป็น turn ที่ 3 คือเขาจะสามารถติดเขาดาวได้ก็คือจะโดนความเสียหาย 10,000 นะฮะถึง 20,000 เลือดศัตรูนะ ซึ่งผมว่าไอ้เขาดาวอ่ะน่าจะเป็น debuff ที่โกงที่สุดในเกมแล้วมั้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้โกงถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าบอสบางตัวหรือมอนบางตัวที่แบบเลือดมหาศาลแบบเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ตายอยู่ดีเข้าใจใช่ไหมเออแต่ถ้าในกรณีที่เอาเขาไปใช้ในกรณีที่แบบทำ damage แรงๆอย่างเงี้ยเออ แบบปล่อยให้เขาอยู่นิ่งๆไปก่อนหลังจากนั้นก็ให้เขาทำ damage แบบนี้ไปเพราะว่า ไอความสามารถก่อนๆหน้านี้อย่างเช่นแบบ Curse Strengthening Stigma Strengthening หรือ Countdown Strengthening มันก็แบบ มันก็บวกเยอะแล้วนะก็ ถือว่าแบบดูดีอยู่นะไม่ได้ดูแย่นะฮะ Jugo ปรับมารู้สึกว่าไม่ได้ดูแย่เลยนะในตู้เนี้ยถือว่าดูดีเลยแหละขั้นสุดท้ายนะฮะที่ปลดล็อกมาจะมีอีก3 skill ด้วยกันก็คือหลังจากที่โจมตีจะมีโอกาสติด crit บวกๆนะฮะก็คือจะทำการเพิ่ม damage เป็น3เท่าถึง6เท่าเป็นระยะเวลา1 turn อ๋อลืมบอกไป crit บวกๆมีโอกาสติด 4-8% นะฮะขึ้นอยู่กับว่าคุณอัพ skill level เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าคุณมี Countdown Strengthening ก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะ crit บวกๆมาแน่ๆนะฮะแล้วก็ก่อนโดนโจมตีนะฮะเขาจะติดสถานะ Gust ใส่ตัวเองมีโอกาสติด 20-40% นะก็ถือว่าอันเนี้ยก็ค่อนข้างดีอยู่ถ้ายังมี เขาดาวอยู่นะโอกาสติดก็จะเป็น 100% เลยนั่นเองเกิน100ด้วยซ้ำแล้วก็หลังจากที่เขาติด debuff เนี่ยเขาจะได้รับ500ถึง 1,000 นะฮิวให้กับตัวเองนั่นเอง ฟังดูดีเนาะฟังดูดีแต่พออ่านไปอ่านมา กูต้องมีเขาดาวนี่วะ <laughs> แล้วก็ ulti ของเขานะฮะคือทำการบวกค่า ulti นะฮะให้กับเพื่อนร่วมทีมใน1ช่องสี่เหลี่ยมรอบตัวเองนะฮะบวก ulti 8ถึง16นะฮะแล้วก็ทำการทำ damage เพิ่มขึ้น 2.5 เท่าใส่ศัตรูที่ติดสถานะ curse บวก 2.5 เท่าอีกถ้าศัตรูติดสถานะ stigma แล้วก็บวก 2.5 เท่าอีกถ้าศัตรูติดเขาดาว เอาง่ายๆก็คือมันเป็นตัวรอ debuff ฝั่งตรงข้ามให้ติดทั้งหมดแล้วก็รอ ulti burst ไปทีเดียวเลยนั่นเองก็ถือว่า ฟังดูดีนะ แต่เรามาลองใจเย็นๆแล้วคิดกันดูอีกทีหนึ่งดีกว่า เอาเป็นว่าผมให้คะแนนก่อนดีกว่า ถ้าให้คะแนนใช่ไหม จูโกอ่ะถ้าให้คะแนนผมให้คะแนนเท่าไหร่รู้ไหม 3.5 คือไม่ใช่เพราะว่าอคตินะ คืออันนี้คือเอาตามหลักความจริงนะ คิดสภาพ อ่ะลองคิดตามผมดูนะ ถ้าคุณต้องการ debuff ใส่ศัตรูทุกตัวใช่ไหม เท่ากับว่าคุณต้องรอไอ้ turn พวกเนี้ยให้มันครบ อย่างแรกเลยคือ turn แรกต้องรอ curse ก่อน turn แรกมี curse อยู่แล้ว อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วถ้าแบบอยากให้แบบโดน ulti แรงๆเข้าไปอีกก็ต้องรอ stigma ก็คือต้องรอ turn ที่2อ่ะ turn ที่ 2 แล้วก็ถ้าอยากรอ damage สูงที่สุดก็คือต้องรอ countdown turn ที่3อ่ะใน turn ที่ 3 ก็คืออันเนี้ยถึงใน turn ที่3ละหลังจากนั้นคุณค่อยขยับจูโกใน turn นั้นอะใน turn ที่ 3 นั้นอะแล้วก็ไปกระจายใส่ศัตรูทุกตัวอ่ะ ฟังดูเหมือนดูดีใช่ไหมแต่ถ้า turn แรกคุณได้ curse มาใช่ไหมอ่ะ damage ยังไม่แรง turn แรกคุณจะโดนอะไรอ่ะถ้าเจอไอ้ทีมแรงๆอย่างเงี้ย turn แรกจูโกเตรียมไปได้แล้วอะเพราะว่าถ้าติด curse มานี่คือ damage เขาอันเนี้ยยังไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ อันเนี้ยคือยังติด damage อันเนี้ยคือแค่ลด damage แต่ในกรณีโดน stigma อันเนี้ยเริ่มแย่ละ stigma ใน turn ที่ 2 คือเริ่มแย่ละ เพราะว่าถ้ามันโดนเรื่อยๆ ผมว่าจูโกน่าจะไปก่อนใน turn ที่ 2 แล้วก็คือ stigma ได้มาก็จริง แต่ถ้าต้องรอถึงเขาดาวอะเลือดของจูโกจะถึงตอนเขาดาวหรือเปล่า คือถ้าไม่ใช่ one turn hit ก็จะสบายนิดนึง แต่ผมว่ามันไม่ถึง one turn hit หรอก ผมว่าน่าจะประมาณ two turn แล้วก็ตายเลยดีกว่า <laughs> two turn shot คือยอมรับแหละ มันเป็นตัวที่อ่าน skill แล้วอะเหมือนขายฝันอะคือ skill อ่านมาแล้วคือแบบเฮ้ยมันดูโกงจังเลย แต่พอคิดดูดีๆ ฉันต้องรอ skill debuff ทั้งหมด 3 ท่าภายใน turn แตกต่างกันด้วยนะ ก็คือ turn แรกได้ curse turn 2ได้ stigma turn 3ได้ countdown ซึ่งฟังดูก็แย่แล้วอะและถ้าในกรณีที่ศัตรูใส่สถานะ ขยับไม่ได้มา ในตอนที่เขาดาวติดพอดีอย่างเงี้ย
Oh no!
จูโกจะยังรอดอยู่หรอ
Nope.
เพอเผอจูโกจะตายก่อนด้วยเพราะเขาดาวมันติดพอดีอ่ะ ให้ลองคิดสภาพแบบนี้ดู ผมเลยให้คะแนนในส่วนเนี้ยน้อยนิดหนึ่งก็คือตัด1คะแนนจากไอ้ที่มันต้องรอ buff รอ debuff แล้วมันทำ damage แรงๆนั่นแหละแล้วก็ตัดอีก 0.5 คะแนนเรื่องที่มันยังโดน debuff ของท่าอื่นได้อยู่แล้วมันไม่เพิ่ม ก็คือถ้าโดนไอ้พวกนี้ไปเนี่ยก็คือเตรียมตัวตายได้เลยอะนะผมเลยให้คะแนนจูโกน้อยนิดนึง แต่ถามว่าจูโกก็ดูดีอยู่ไหม คือถ้าจูโกไม่ได้สู้กับไอ้ตัวที่แบบมีสถานะแบบล็อกขาหรือแบบลดอัตราการติด skill อย่างเงี้ย ผมว่าจูโกน่าจะเหมาะ เพราะว่าถ้าอ่านดูดีๆอ่ะจูโกค่อนข้างจะโกงในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคเนาะ ก็นะฮะผมขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็คือของ 2 ตัวเนี้ยผมขอทำแค่ 2 ตัวก่อนนะครับเพราะว่าแค่ 2 ตัวนี้คือแบบแค่ล่อ skill นี่ก็ยาวเรื่องแล้วโอเคนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วก็สำหรับอีก 4 ตัวที่เหลือนะที่อยู่ในตู้นี้นะฮะก็เดี๋ยวเตรียมตัวรอได้เลยนะฮะกำลังพยายามตัดอยู่นะฮะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ